ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกตะไคร้กันครับตะไคร้นี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายมากครับแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งนำไปประกอบอาหารแล้วก็ทำสมุนไพรก็ดีครับ ที่ผมรู้มานี่ตะไคร้มี2ชนิดนะครับ ก็คือมีตะไคร้ อย่างเนี้ยที่เรากินกันเนี่ย แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือตะไคร้ หอมที่ว่าก็ต้นคล้ายๆกันนี่แหละครับแต่ว่า ต้นเขาจะมีสีม่วง สีออกม่วงๆหน่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ฉุนมากครับ คือ ไอ้ตะไคร้หอมนั้นเขาจะนิยมเอาไปทำสกัดเป็น น้ำมันหอมระเหยเพื่อ ไล่ยุงไล่แมลงมากกว่าครับไม่มีใครเอามากินครับ ปีนี้ผมเป็นคนที่ ปลูกพืช ชนิดอื่นไม่ค่อยได้ผลครับ แต่ว่ากับตะไคร้เนี่ย รู้สึกว่าจะถูกโฉลกกับผมครับเพราะว่า ปลูกทีไรแล้วก็ได้ผลแล้วก็ได้กินทุกทีครับ ก็แต่ก่อน เวลาผมปลูกเนี่ยผมก็จะ เอาต้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จะปลูกตรงไหนก็ เอาจอบ ขุดดินปักปักปักลงไปเลยครับแล้วก็เอาต้นเนี้ย ใส่ลงไปในหลุมแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็ รดน้ำครับรดน้ำให้ชุ่มทุกวัน จนกว่าเขาจะแตกกอขึ้นมาให้กินครับก็ได้ผลทุกทีครับ แต่วันนี้ผมจะ ปลูกแบบ ปานีตหน่อยครับก็คือ ผมจะเอาต้นเนี่ยผมเอาต้นแช่น้ำไว้ แช่ไว้ เนี่ย4 วันครับเนี่ยผมแช่ไว้4 วันก็จะเขาจะมี รากงอกออกมาอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ ผมจะเอาเนี่ยครับมาปลูกแล้วก็ ส่วนหลุมปลูก ผมก็จะ ขุดหลุมให้กว้างนะครับ ให้กว้างแล้วก็เอาดินที่ผมหมักไว้แล้ว หมักกับเศษใบไม้ใบหญ้าแล้วก็ขี้สัตว์มูลสัตว์นะครับ จน เขาเปื่อยยุ่ยดีแล้วก็ เอามาใส่ในหลุมครับ ใส่ลงไปเงี้ยแล้วก็ เนี่ยก็จะเอาตะไคร้มาปลูก ที่ปลูกก็ง่ายๆครับ ขุดอย่างนี้เลยครับขุดหลุมลงไปครับ แล้วก็เอา ต้นตะไคร้ที่เราแช่น้ำไว้ น่าจะหลุมสัก3 ต้นก็น่าจะพอครับหลุม ก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไป แล้วก็เอาดินกบครับ ใส่ลงไปในหลุมแล้วก็ อย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาดินกบครับ เรียบร้อยครับคือหลุมนี้ ผมปักลงไป เอียงมุม 45 องศาหันหน้าไปทางทิศบูรพาครับทิศตะวันออก ส่วนหลุมนี้ผมปลูก ทำมุม 90 องศาชี้ขึ้นบนท้องฟ้าเลยครับ แล้วก็หลุมสุดท้ายเนี่ย ผมปลูกเอียงมุม 45 องศาเหมือนกันครับแต่ว่า เอียงไปทางทิศประจิมครับทิศตะวันตก ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรครับก็แค่อยากปลูกอย่างนี้แค่นั้นเอง ก็ขอร้องอย่างเดียวครับอย่าเอา ด้านใบหรือด้านปลายมันปักลงดินครับ นี่คือต้นแม่ครับ ที่ผมแยกออกไปก็คือ นี่เป็นลูกครับเอามาปลูกใกล้ๆกันจะได้อบอุ่นครับ จากนั้นเราก็ รดน้ำครับ รดน้ำให้ชุ่ม ก็ดินตรงนี้เมื่อคืนฝนตกครับ มันก็ชุ่มอยู่แล้วก็ รดเพื่อให้ดินมันยุบลงไปแค่นั้นเอง นั่นเสร็จพิธีครับสำหรับขั้นตอนการปลูกตะไคร้ ส่วน ที่เหลือผมก็จะ นำไป ทำ ใส่ต้มยำต่อครับ แล้วก็ผมลืมบอกประโยชน์อีกอย่างของตะไคร้ไปนะครับ ก็คือนอกจากจะใช้ทำ ประกอบอาหารแล้วก็เป็นสมุนไพรแล้วยังมีประโยชน์ทางด้านไสยศาสตร์ด้วยนะครับตะไคร้ ก็ คนสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้า ตรงไหนไม่ต้องการให้ฝนตก ก็ให้หาหญิงสาวพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ยังไม่เคยต้องมือชายครับ ให้เธอนำตะไคร้ไปปักตรงบริเวณที่เราไม่ต้องการให้ฝนตกครับ ก็ ฝนก็จะไม่ตกครับ แต่ผมยังไม่เคยพิสูจน์นะครับ พอดีเลยช่วงนี้เดือน สิงหากันยาฝนกำลัง ประเทศไทยเรากำลังฝนตกชุกครับ โดยเฉพาะ กรุงเทพมหานครได้ยินข่าวว่าตอนนี้กำลังเจอปัญหา ฝนตกน้ำท่วมรถติด เดือดร้อนกันวุ่นวายครับน่าจะ ลองนำ วิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ หาหญิงสาวพรหมจรรย์มาเยอะๆแล้วก็ให้เธอนำ ตะไคร้ครับไป ปักให้ทั่วกทมเลยครับ น่าจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับ ก็ฝากให้กทมนำไปคิดเป็นการบ้านนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็คงต้องอำลากันแค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุข และ จงรวยกันทุกคนครับ